การแสดงชุดที่สิบห้า ฉุยฉายพังคี ประวัติความเป็นมาของการแสดง การแสดงชุดฉุยฉายพังคี เป็นการแสดงรำเดี่ยวของท้าวพังคี จากนิทานพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสาน เรื่อง ท้าวผาแดงนางไอ่ เนื้อเรื่องกล่าวถึง ท้าวพังคีพญานาคหนุ่ม ลูกชายพญาศรีสุทโธ ผู้ครองเมืองศรีสัตนาคนหุต ได้ยินคำเล่าลือ เรื่องความงามของนางไอ่คำ ธิดาของพระยาขอมผู้ครองเมืองเอกธีตา จึงคิดอยากยลโฉมนาง เมื่อรู้ว่าพญาขอมจัดงานบุญบั้งไฟ จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่ม เพื่อไปเข้าร่วมพิธี การแสดงชุดนี้เป็นการชื่นชมความงามของพังคี ที่สามารถแปลงกายเป็นชายหนุ่มได้อย่างงดงามน่าหลงไหล ก่อนที่จะไปร่วมงานบุญบั้งไฟ โดยมีกระบวนการร่ายรำลีลาที่สง่างาม กิริยาท่าทางอย่างมนุษย์ แต่ยังคงเอกลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นพญานาค ซึ่งการแสดงดังกล่าวนี้เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัย จันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติ เป็นผู้ควบคุมและขัดเกลากระบวนท่ารำให้เป็นการแสดงรำเดี่ยว มาตรฐานชุดใหม่สู่วงการนาฏศิลป์ไทย อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ คุณครูกิติยา ทาธิสา อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สรวดี ภูชมศรี แสดงโดย นางสาวไอลดา จงพักกลาง
เอิงเอ อ เอ เอยฉุยชาย เอยเสร็จจำแลงแปลงกาย เป็นยอดชายงามสง่า งามโพดล้ำเหลือ หมดเชื้อนาคา จริต กิริยา ตาหัก ตาแพง หน้า ทาง ดังคม ปอนลอน งามลาย เจ้าช่าง แปลงกาย งามละไม พญาแทน เออ เอ เอยโฉมเฉิด เอย คิงเหลา พริงเพลิดเลิศทาง ดินแดน ไผเบิ่งไผ ชม ชอบอารมณ์ฮักแก่น ผู้สาวหมื่นแสนงวยงงเสน่หา อาภรณ์สุบใส งามละไม วิจิตร เครื่องประดับ โสภิต ล้วนสุวรรณลงยา แม่สีเอ่ยแม่สีจำแลง อินแปลงแทนแต่ง แมนสัน คำคม คำเว้า คำจา สื่อภาษา สง่าสม ยวนเยาเราอารมณ์ จริงนะแม่สีเอ่ย พังคีเอ่ยพังคีนาคา ยามย่างวางท่า ปานเทวา ลีลาด จิตใจ แกล่งกล้า กิริยาหานอาจ แล้วรีบยุรยาตสู่งานบั้งไฟ เอ่ย